โอ้วันนี้เรามากับของเล่นกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัวกระโดด ตัวนี้เป็นเจ้าตัวกระโดดสองของมีสองแบบแบบนี้แบบนี้ วันนี้ตัวที่ได้ก็คือแบบเจ้าหมูนะครับอืม ว้าวเฮ้ยมันล้มมันล้มเฮ้ยแต่มันสามารถกระโดดขึ้นมาได้โอ้โหกระโดดเองเลยนะครับเนี่ย อ่ะนะ โอ้ เดี๋ยวจัด อืม นี่เด็กผู้หญิงขี่รถมอเตอร์ไซค์ ยกล้อด้วยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ซีบรา ม้าลาย แล้วก็ chicken อันนี้เป็นไก่นะครับ chicken บราว ตัวนี้ก็ลิงอุลังอุตัง อุรังอุตัง ไก่ก็จะตีตีกอง Starfish ปลาดาว buffalo ควาย ไทรเซราทอปหุ่นยนต์ เป็น robot dinosaur ไทโนซอรัส ตัวนี้ก็สีชมพูโอ้ตัวนี้ก็เจ้าสุนัข โอ้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย